แพนเค้กฟินลี่น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำแพนเค้กค่ะ ก่อนอื่นใส่ไข่ลงไปค่ะ น้ำตาล1/4ถ้วยค่ะ เกลือ เครื่องชัดชาค่ะ น้ำครึ่งถ้วยค่ะ โอ้ น้ำมันครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วานิลลา1ช้อนชาค่ะ mix ทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่แป้งเค้กหน่วย1ถ้วยค่ะ ผงฟู1ช้อนชาค่ะ ก็เรา mix ทุกทานเข้ากันค่ะ ก็เราทอดแพนเค้กแล้วค่ะ ก็แล้วแพนเค้กมันคุกอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวมันจะเสร็จแล้ว ตอนฟองขึ้นนิดหน่อยค่ะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จะได้แพนเค้กสวยเรียบค่ะ ก็รอมันนาน มากค่ะ ฉันก็หิว เดี๋ยวฟินิกลับบ้านแพนเค้กนะคะ แล้วราดฮันนี่ที่แพนเค้กค่ะ ก็ใส่บลูเบอร์รี่แล้วด้วยค่ะบลูเบอร์รี่มีประโยชน์เยอะค่ะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ กินเยอะๆจะได้ฉลาด